เพราะอาหารทุกมื้อของเราส่งผลกระทบกับโลก และการกินของเรามีความสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อม การทำธุรกิจร้านอาหารมีส่วนช่วยสร้างความสุขและความยั่งยืน และนั่นคือสิ่งที่เราจะทำ ถ้าเราทานอาหารทุกวันวันละ3มื้อ และทุกๆมื้อที่เราทานเนี่ยมีส่วนในการสร้างความยั่งยืนของโลก ก็จะทำให้โลก สังคม อากาศที่เราหายใจอยู่นั้นบริสุทธิ์และก็ทุกคนที่อยู่บนโลกนี้ก็จะมีความสุขได้อย่างยั่งยืนค่ะ ถ้าทุกคนรู้ว่าร้าน BarBQPlaza เราจะมีกะหล่ำปลีฝอยแสนอร่อยที่ทุกคนชื่นชอบนะคะ วัตถุดิบหลักของเราตัวนี้ค่ะ เราก็ได้มีการเข้าไปร่วมมือกับวิสาหกิจชุมชนผักแปลงใหญ่นะคะ เราได้เข้าไปช่วยสอนให้ชุมชนนะคะ ปลูกพืชแบบ GAP หรือเรียกว่า Good Agriculture Practice สอนให้ชุมชนรู้จักการลดการใช้สารเคมี ซึ่งในระยะยาวแล้วจะส่งผลต่อทั้งดินและการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสู่ชั้นบรรยากาศค่ะ ตอนนี้ BarBQPlaza กำลังทยอยปรับเปลี่ยนร้านอาหารของเราให้เป็นร้านแบบ Green Store นอกจากนั้นเรายังมีการเลือกใช้อุปกรณ์ทำความสะอาดที่เป็นอุปกรณ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมทำให้เราลดการใช้น้ำแล้วก็ลดการปล่อยสารเคมีกลับสู่ระบบ และที่สำคัญที่สุดเรามีการจัดการระบบของขยะ Food Waste อย่างมีขั้นตอน หรือเรียกว่า Zero Waste to Landfill จะมีส่วนสำคัญในการช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกค่ะ เราเชิญชวนให้บาร์บีคอนเป็นตัวแทนของบริษัทในการให้ความรู้กับลูกค้าเกี่ยวกับผลกระทบของการกินต่อสิ่งแวดล้อม อย่างแรกก็คือเรื่องของ Food Waste ข้อที่ 1 ทานให้หมด หรือสามารถที่จะเปลี่ยนผักหัวจานที่ตัวเองอาจจะไม่ชื่นชอบไปเป็นอาหารจานอื่นที่อยากจะทานและสามารถช่วยทานให้หมดได้ เรามาชวนลูกค้าให้ปิดเตาหลังจากที่มื้ออาหารจบ เพื่อเป็นการช่วยกันลดพลังงาน และก็จะเป็นการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในที่สุดค่ะ BarBQPlaza อยากเป็นธุรกิจร้านอาหารที่สร้างความสุขในทุกขั้นตอน ตั้งแต่ผลิตไปถึงผู้บริโภค เพื่อความอร่อย เพื่อคน เพื่อโลกที่ยั่งยืน